โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดินมาดูแพงเลยสิ
เออเอาลงแล้วเอาลงแล้ว
คนไทยคนนี้ ไหน
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง 6 โมงครึ่ง ถอดเกิบก่อน
ถอดเกิบถอดเกิบ
ถอดเกิบเร็ว
มานั่งลงอยู่พี่นั่งลง ถอดเกิบน้องเขาถอดเกิบ
ถอดเกิบน่า เห็นป่ะน่ะ ไป
เมื่อกี้เพิ่งตีนบวม
เออ
ป้าตีน น้าป้าตีน โอ้ย
สนุกไหม สนุกไหมพ่อล้างมือก่อนมา พ่อล้างมือก่อน
ไทยคนไทยคนนี้ ไหน นี่กล่องมาตรฐานเรื่องไหนด้วย กล่องมาตรฐานเลยนะ
มาจากทางไหนเนี่ย
ครับ
บ้านอยู่ไส
รถน้ำแข็งก็รถน้ำแข็ง
โอ้โอเคมาล้างรถคนหลายขนาดเนาะ
แมนแมนครับ
เออคิดว่าเด็กกว่านี้เราจะบ่มีคน
อย่าลืมบอกผมลงได้มาดูน้ำแพงหน่อยสิ
เออเอาลงแล้วเอาลงแล้ว
เปียกแล้วค่ะ
อยากล่างแหน่งไปล่าง
6 โมงเย็นแล้วบางทีคนยังหลายอยู่เลยคนบ่แม่นน้อยๆเลย ล้างรถเต็มเลย
มีคนล่าง
ของกินนะครับ
เปียก
เปียกแล้วเปียกแล้ว เป็นไงอ่ะ อันนี้ได้จะมาเล่นน้ำบ่ คนน้อยนี่บ่มาเล่นน้ำบ่คนน้อย
ตาดิบัวยาค่ะ
เนี่ยพระอาทิตย์กำลังลง เต็มเลย ครับ
ก็ว่าลังหนักนะไป
ครับผม ล้างรถสวยๆขนาดเลยผม รถหลายมากเลย
ไม่หดข้างหน้าข้างหลังเลย
แอน
โอ้เอาคุณมีซีรีส์จัง
ถ้ามันถ่ายครับเวลามันจะพักจอไว้มันเพื่อลดแบต
ครับ ผมถ่ายแต่โทรศัพท์ธรรมดา ก็เลยโอ้เห็นเขาเจ้ามันแน่นนี่ให้อย่าง
ครับ ว้ายเปียกหมดแล้วมารอบนี้น่ะโอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยพุ่น ติดใส่รถเพื่อนพุ่น ตอนคนยังหลายเติบอยู่เนาะ ตีลังกาเต็กเลย มีแต่ทุ่มนึงแล้วเนี่ยบางคนบ่แม่นน้อยๆได้เลยคนหลายขนาดเลย โอ้โหนั่งเลยเหรอลูก นั่งเลยเหรอ
เปียกเลย
ดูคนหลายเด้อคนยิ่งกันหลายรถมอเตอร์ไซค์กันหลาย แบบเอาเครื่องดื่มมานั่งแล้วก็เปิดเพลงไปชิวๆเนี่ยแหละคักเลยเหรอ ครับ สนุกไหมลูก สนุกเลยแหละ พอหรือยัง
แม่พามาเล่นอีกมาเร็ว
พอหรือยังป้า มุดก่อนนั่งก่อนนั่งเลย นั่งเลยโอเค เอาลูกมาดิ ลูกมาดิ ใส่เกิบมาดิ ไปแล้ว ไปแล้ว กลับแล้วไปเล่นเพื่อม่วน คนเยอะเลย เนี่ยก็ทุ่มนึงแล้วเนี่ยเพราะมันมีไฟนี่พร้อมมันเลยบ่เป็นตาย่าน ทุ่มนึงแล้วคนยังเล่นน้ำเต็มเลย เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งดูนี่เปียกหมดแล้วเนี่ย ก็ฝากไว้สำเร็จแล้วครับผมนี่แหละบรรยากาศนะถ้าเพียงมีโอกาสแวะมาเยี่ยมนะ ขับมอเตอร์ไซค์มาแบบ แล้วแบบตอนเย็นๆนะบ่มีที่บ่มีมองไปแล้วนี่แวะมานี่ได้เลย คัก
เก็บเปียก